สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา พับกบเฮ้ยพบกับ yuri Channel ทำไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของกัน นี่คือแททนี่คือแทททูติดลิ้นหรือว่า
Tongue tattoo
tongue tattoo นะคะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เรามาแกะกันเลย ไม่แกะ
อืม
นี่นะคะทุกคน มันเจ๋งมากเลยมันมีหลายลาย นี่
เอาต้องเอาลายให้เขาดูสิ
เนี่ย นี่นะคะทุกคน
มันเป็นลายอะไร
นี่มันเป็นลายเนี่ย คนแลบลิ้นแล้วมันก็เป็นลายผี
ว้าย มีเยอะไหมคะ
เออ เยอะมากเลยค่ะ นี่มันมีหลายสีมากเลยนะคะทุกคน
มันคือขนมกระดาษเหรอคะ
เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอันเนี้ยสีนี้แล้วก็มีสีเหลืองอีกนะคะ แล้วก็สีเขียวข้างหน้า สีเหลืองสองอัน
สนุกติดลิ้น อร่อยติดใจ เขาบอก
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะวางเรียงตรงตัวเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
นี่ ทุกคน มันสวยมากเลย นี่นะคะทุกคนมันปลอดภัยนะคะ ทุกคนมันเป็นมาขนมกระดาษนะคะ มันสามารถกินได้นะคะ ซื้อที่เซเว่นซุกทุกสาขาได้เลยนะคะ แล้ว
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสามสิบกว่าบาท
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีสีอะไรลายอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียงกันเลยนะคะ มันสวยมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเรียงไปทีละอันนะคะ แต่ไม่ต้องเรียงหมดก็ได้นะ เรียงคนที่ละหนึ่งอัน อ่า แล้วมาแปะ อุ้ยทุกคนมันมีสีเหลืองเหมือนกันแต่ว่า เนี่ย อุ้ย เนี่ยสีเหลืองมันมีหลายแบบนะทุกคน เดี๋ยวเราจะวางเรียงสีเหลืองเยอะๆเลยนะ
มันมีลายอะไรบ้าง
มันมันจะมีมันจะมีลายละหลายลายนะคะ ลายลายแบบหูสีเหลืองมันมีเยอะมากเลย
ลายจุกนมเหรอ ลายจุกดูดนม
อันนี้มันมันรู้สึกมันจะเป็นที่ปั๊มยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
เหรอ มันเป็นจุกดูดนมเด็กหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
แล้วก็เป็นลายผี
อุ้ย
แล้วก็
เป็นลายไก่
ลายยิ้ม
เนี่ยเป็นลายเป็นลาย
นก
<laughs> นก
นกอินทรี
นกใจนกอีซีค่ะ เนี่ยมันเอาหน้าบุญ ตลกมากเลยทุกคน และอีกสองอันเนี่ยเราต้องทำให้ชิดๆกันเดี๋ยวมันไม่พอนะทุกคน แล้วเราจะมาเลือกกันว่าเราจะติดอันไหนนะ สีแดงจะเป็นอะไรทัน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  เป็นลายมังกรอะทุกคนมันเจ๋งมากเลยอะ
อืมลายมังกร
และวันนี้นะคะเป็นเป็น วันที่มังกรพ่นไฟออกมาจากในน้ำ
อ๋อ
พอดีเลยอะทุกคน มันเจ๋งอะสงสัยมันเพิ่งผลิตวันนี้
อ๋อเหรอ รู้ได้ไงว่ามันผลิตวันนี้ล่ะ
ไม่รู้ค่ะทุกคน คุณคะเราเลือกไม่ออกเลยค่ะน้อง yuri จะเลือกสองนี้เท่านั้นนะคะมันน่ารักมากเลย เอานี้นะคะ
ลายอะไรคะ
ลายขวดเอ้ยลายขวดนม
ลายจุกนม
ใช่ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆที่ปั๊มเลยอะ
อ๋อเหรอเหมือนเป็นที่ปั๊มใช่ไหมคะ อืมวิธีการทำไงมั่งคะบอกก่อนค่ะ
มาเรามาดูเล็บเรามาดูข้างหลังนี่นะคะขั้นตอน
อ๋อมันมีขั้นตอนข้างหลัง
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่งให้แลบลิ้น
แลบลิ้น
ขั้นตอนที่สองให้ทำอะไรคะ
ขั้นตอนที่สองให้แปะค่ะ
ตอนที่สองวางแผ่นลงไปเอาด้านที่มีลายวางลงไปแล้วก็
แล้วก็
แลบลิ้นโชว์ลายเท่ๆได้เลย
ฮะ
ต้องแปะนานไหมคะ
อืมค่ะ
รู้สึกมันเป็นรสชาติยังไงคะตอนเนี้ย
หวานหวาน
ล้างมือแล้วยังคะ ล้างแล้วนะคะ
น้ำลายไหล
เปิดฟ้าบ โอ้ยน้ำลายไหล ว้าวนี่ลิ้นเป็นลายจุกนมแล้วนะคะทุกคนโอ้โหไหนแลบลิ้นโชว์หน่อยดิคะ แย่ อันนี้คือมันมีรสชาติไหมคะ
เหมือนหวาน
เป็นหวานๆใช่ไหมคะ อ๋อกินต่อไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเขียนว่าเป็น ทำจากแป้งสาลีแล้วก็มันฝรั่งน้ำบีทรูทเข้มข้นน้ำดอกคำฝอยนะคะ วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล
ตอนนี้นะคะแล้วก็ บ้วนปากแล้วก็กินน้ำเสร็จแล้วนะคะ เบอร์ไปแล้วนะคะ
เบอร์ไปแล้ว
แต่ว่าเลือกอันที่สองกันค่ะ
เอาสีอะไรดีคะเมื่อกี้สีเหลืองใช่ไหมคะ
เอานี้ค่ะ
ตอนนี้เอาสีอะไรสีเขียว
เขียวค่ะ
ลายอะไรคะ
ลายนก
ว้าวลายนกอินทรีนะคะโอ้ดูตามันสิคะแม่สาวน้อย
มันทำตายอ่ะ <laughs> เราไม่อยากจะทำเลยมันตลก
ยักคิ้วข้างเดียวให้ดูได้ไหมคะ นั่นนั่นเอาเปิดหน้าผากหน่อยค่ะ มองไม่เห็น นั่นนั่น
<laughs>
นั่นนั่น
เราเลือกไม่ถูกเลยทุกคน อันนี้นะคะ
วับก็ให้ หุบปากได้ไหมคะ หรือว่าไม่ต้องหุบ
เรือแอปเปิ้ล
หุบ อ๋อ อันนี้หวานไหม หวานเหมือนกันไหม
มาเรือแอปเปิ้ลค่ะ
อ๋อ มีรสด้วย อันนี้เป็นรสแอปเปิ้ลเหรอ
อะไรรถสักเอาไป
จริงหรือเปล่าคะ อืม ว้าว ได้แล้ว อันนี้เป็นรูปนกอินทรีแลบลิ้นออกมายาวๆค่ะ ว้าว นกอินทรีเข้าไปอยู่ในปากแล้วนะคะ
กินเร็วก็กิน เฮ้ยตื่นเต้น ครั้งแรกจริงๆก็ตื่นเต้นนะ ครั้งต่อไปก็ตื่นเต้น ครั้งนี้ก็ตื่นเต้น เราเหมือนคนอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้อง yuri ขอตัวลานะคะ เพราะว่าวันนี้น้อง yuri ถ่ายคลิปสอนแค่นี้นะคะ อ่าสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็ไปหา ซื้อในเซเว่นนะคะ แล้วเราจะมาเจอกัน
คลิปหน้า
นะคะ คลิปหน้าในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย